ท่านผู้ชมครับไม่กี่อึดใจที่ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์อาจารย์ปานเทพฐานะผู้มีร่วมจำลองเหตุการณ์และตกเป็นจำเลยข้อหาละเมิดศาลเปิดเผยผ่าน Facebook ว่าทนายตุ๋ยควรจะพูดให้ชัดๆว่าศาลนั้นยกคำร้องเพราะเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องทนายตุ๋ยแต่ศาลกลับเตือนไม่ให้ทนายจำเลยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีในศาลศาลจังหวัดนนทบุรีได้ยกคำร้องกรณีที่นายพรศักดิ์ทนายความนายวิสาพัฒน์หรือแซมยื่นคำร้องขอไต่สวนการละเมิดอำนาจศาลกรณีนายอัจฉริยะและคณะจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเสียชีวิตเนื่องจากไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องนายพรศักดิ์แต่อย่างใดนั่นเองคุณตุ๋ยครับคุณแซนครับผมเนี่ยไม่ใช่ทนายแต่ผมขึ้นศาลมามากทำให้ผมรู้คำว่าศาลยกคำร้องพูดตามภาษาแถวบ้านผมก็คือว่าเรื่องมึงยื่นมาเนี่ยไร้สาระเข้าใจเปล่าทนายตุ๋ยแต่ศาลถ้าเป็นผู้พิพากษาท่านก็ใช้ศัพท์ทางศาลว่าให้ยกคำร้องซะก็คือว่าที่ร้องมาเนี่ยมึงร้องกี่ครั้งมันไร้สาระให้ยกให้หมด